สัญลักษณ์ของร้านเป็นรูปดอกชาสีขาวและเมล็ดชา อีกทั้งตัวหนังสือที่เป็นชื่อของร้านยังเป็นลายฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพเองอีกด้วย เมนูยอดฮิตอย่างโครเกตเบคอน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ มีวิธีการทำคือ นำมันฝรั่งบดมาปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทย จากนั้นจึงผสมกับเบคอนทอดกรอบ จากนั้นปั้นเป็นก้อนให้แน่นเพื่อไม่ให้แตก เวลาจะนำไปทอดให้คลุกกับแป้งอเนกประสงค์บางๆ แล้วชุบไข่ จากนั้นคลุกกับเกล็ดขนมปังป่นหยาบ และนำมาลงทอดในน้ำมันเมล็ดชาที่ร้อนจัดจนเป็นสีเหลืองทอง และนำขึ้นพักบนจานที่รองด้วยกระดาษซับน้ำมัน เมนูพระราชทานโครเกตเบคอนนี้ เมื่อชิมจะรู้สึกถึงความกรอบของเกล็ดขนมปัง และได้รสหวานติดปลายลิ้นจากรสชาติของมันบด น้ำมันจากเมล็ดชาสามารถนำมาปรุงอาหารโดยไม่ผ่านไฟ อย่างทำสลัดเดรสซิ่งน้ำใสเมล็ดชา วิธีทำนั้นไม่ยาก เริ่มจากการเตรียมน้ำสลัด โดยนำน้ำตาล ใบไทม์ เกลือ มัสตาร์ด น้ำส้มสายชูหมัก และน้ำมันเมล็ดชามาผสมให้เข้ากันดี แล้วราดลงบนผักสลัดที่จัดเตรียมไว้ตามที่ต้องการ สลัดเดรสซิ่งน้ำใสเมล็ดชานี้ จะถูกเสิร์ฟเข้าคู่กับข้าวยำน้ำพริกอ่อง อันเป็นเมนูแนะนำของทางร้าน นอกจากในส่วนของร้านอาหารแล้ว ยังมีร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากน้ำมันเมล็ดชา เครื่องสำอางที่มีน้ำมันเมล็ดชาเป็นส่วนประกอบ เช่น บอดี้โลชั่น บอดี้ออยล์ ครีมกันแดด เซรั่ม สบู่ เป็นต้น
หลังล้างหน้าเซตตัวทาเซรั่มซึ่งตัวเซรั่มเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ทดลอง ตัวเซรั่มเนี่ยหลังทาใจนิดเดียวตามเมล็ดถั่วเขียวหลังมือนิดนึงเจ้านิดเดียวตัวรองเท้าพอ หลังทาเนี่ยตัวจะหู้ซึกแล้วว่าผิวหน้าตัวจะนุ่ม
อ๋อ
มันจะนุ่มชุ่มชื่น ตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวของเราทำให้ผิวหน้าเรากระชับเต่งตึงแล้วก็กระจ่างใสขึ้น จับดูหันก็ผิวตีทาเนี่ยมันจะนุ่มรู้สึกทันทีครั้งแรกเลย
อืม
อีกทั้งยังมีน้ำมันจากพืชน้ำมันอื่นๆซึ่งทำการหีบสกัดจากโรงงานเดียวกันกับชาน้ำมัน อาทิ น้ำมันมะรุม น้ำมันเมล็ดไนเจอร์ น้ำมันงาม้อน เป็นต้น เช้าวันใหม่ของชาวบ้าน ในพื้นที่โครงการศึกษาและพัฒนาการปลูกชาน้ำมัน และพืชน้ำมันอื่นๆ ในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในทุกๆวันนั้นจะสดใสอย่างสม่ำเสมอ เกษตรกรบนดอยสูงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยรายได้เสริมจากการปลูกชาน้ำมัน ในขณะที่ผู้คนในตัวเมืองแม่สาย มีอาชีพเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์วิจัยและโรงงานผลิต และผลผลิตน้ำมันเมล็ดชาที่ได้ ก็ทำให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้น ซึ่งนับเป็นที่สุดแห่งความสุข ที่ผู้คนล้วนเสาะแสวงหา
นี่